ไม้ในพุทธประวัตินะคะ คือต้นสาละอินเดียเนาะ นี่ มี QR code ให้ด้วยนะคะ <laughs> เขากำลังผลัดใบอะค่ะ โอ้ตอนนี้ไม่ออกดอกนานมาก หลายปีแล้วค่ะ ที่ไม่ออกดอก เขาไม่ได้ออกดอกให้ทุกปีเนาะ ส่วนต้นข้างๆนี้ คือต้นสาละลังกาที่มีปลูกทั่วไปตามวัดเรานะคะ ซึ่งส่วนมากคนส่วนมากจะเข้าใจผิดเนาะ ว่าต้นเนี้ย คือต้นที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ นี่เห็นไหมใบก็ต่างกัน รูปดอกลำต้นก็ต่างกันนะคะ